สวัสดีครับ วันนี้เรามีเจ้า Ford Fiesta มาให้เซ็ตระบบท่อกันนะครับ ก็ของเดิมก็จะเป็นท่อแบบลูกกระป๋องเล็กๆประมาณว่าเสียงมันดังแล้วเสียงไม่เพราะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่ากระป๋องที่ว่าเนี่ยเป็นแบบไหน ก็จะเป็น Ford Fiesta ทั่วไปนะครับ มีลงล้อแม็ก ท่อเล็กเลยนะครับ เสียงมันเลยดัง อันนี้เราก็ จะแนะนำให้เขาเป็นท่อทรง ไฮเปอร์ทั่วไปก็จะมีให้เลือกเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นท่อที่มีอยู่ ข้างในอีกเยอะ ก็ถ้าว่าเอาเสียงแบบแน่นๆ แล้วก็เสียงเขาไม่เน้นว่าต้องเงียบกริบ ก็จะเป็นแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ ท่อ RS*R นะครับคอนเซปต์ ไส้ประมาณ2นิ้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราเวลาติดตั้งเนี่ย เราจะ drop ตัวแป๊บให้มันเหลือประมาณสักนิ้ว7นะครับ เพื่อให้มันรีดหน่อยหนึ่ง ไปครับ เอาไปติดตั้งครับ เราก็มาลุยทำท่อนะครับ ก็มาเช็คคร่าวๆก่อน ใยไม่มีเหลือแล้วครับ นี่เป็นท่อบ้านเราใยก็ไม่มีเหลือน่าลั่นน่าดูครับ แล้วก็จะเปลี่ยนแบบนี้เข้าไป เคสนี้เดินแป๊บมาอยู่แล้วนะครับแค่ตัดต่อ อันนี้ปลายมันสั้นเข้าไป เดี๋ยวเราก็ต้องมาเจียเก็บตรงนี้ เพื่อให้ใบนี้ใส่ได้สวยงามครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โทนเสียงจะออกมานุ่มๆกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ก็ขับรถได้อย่างสบายใจเปิดเพลงฟัง ยังไงก็ถ้ามีปัญหาเรื่องท่อครับ แวะมาหามาสอบถามมาปรึกษากันได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ของช่อง Garage N1 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ